ในสมัยก่อนเราต้องเท้าความว่าโอเคคำว่า urban ของเราเนี่ยหมายถึงว่าในพื้นที่ที่มันเป็นพื้นที่เมืองพื้นที่ชุมชนที่มีมนุษย์อย่างพวกเราอาศัยอยู่นะครับส่วนถ้าในคำ จำกัดความของ Urban Ecology เนี่ยก็คือเป็นการศึกษาทางด้านนิเวศในระบบนิเวศในสิ่งแวดล้อมเมืองก็คือการศึกษาระบบนิเวศในเมือง ในสมัยก่อนในเมืองเนี่ยเราอาจจะคิด ว่าในเมืองเนี่ยมีสิ่งมีชีวิตเดียวเนาะก็คือพวกเราอย่างมนุษย์เพราะพวกเราอย่างมนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงพื้นที่นะครับหรือเราเรียกว่าเป็น ecosystem engineering นะครับคือไม่ใช่เฉพาะมนุษย์อย่างเดียวเนาะให้เรานึกกลับไปนึกถึงอย่างพวกบีเวอร์เนาะถ้าอยู่ในบีเวอร์เนี่ยเขาก็จะตัด กิ่งไม้มาทำเป็นเขื่อนนะครับเพื่อเปลี่ยนแปลงทิศทางของสายน้ำต่างๆตรงนี้ก็คือเหมือนกันคือเป็นเหมือนเป็น ecosystem engineer คือเปลี่ยนแปลงพื้นที่เพื่อที่ทำให้ เขาเนี่ยทำให้สิ่งมีชีวิตต่างๆเนี่ย ตัวเองเนี่ยสามารถจะดำรงชีวิตอยู่ได้มนุษย์ก็เหมือนกันนะครับมนุษย์ก็เราก็เปรียบเหมือนเป็น ecosystem engineer นะครับที่จะเปลี่ยนแปลงพื้นที่พื้นที่หนึ่งให้เราอยู่ได้นะครับโดยเฉพาะในปัจจุบันเนี่ยที่มี สาธารณูปโภคที่มีทำให้มนุษย์อยู่อย่างสะดวกสบายมากขึ้นดังนั้นเนี่ยมนุษย์ก็จะเปลี่ยนแปลงพื้นที่เหล่านี้ให้กลายเป็นพื้นที่เมืองนะครับทีนี้ในปัจจุบันเนี่ยเรา ในสมัยก่อนเนี่ยเราคิดว่ามนุษย์อยู่คนเดียวแต่ในปัจจุบันในเทรนด์ของ Urban Ecology เนี่ย เราไม่ได้เป็นสิ่งมีชีวิตเดียวที่อยู่ในเมืองเนาะในเมืองเนี่ยยังมีสิ่งมีชีวิตต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น สิ่งจริงคืออาจจะเป็นสัตว์จริงคือเป็นสัตว์ป่าแหละอย่างนกที่เราเห็นทุกวันนะครับบางทีอาจจะเป็นนกแปลกๆหน้าตาแปลกๆนี่คือเขาคือสัตว์ป่าเนาะที่เขาสามารถที่จะอาศัยอยู่ในเมืองได้
คือเมืองก็เคยเป็นป่ามาก่อน
ใช่ครับเนี้ยการศึกษา Urban Ecology นอกจากสิ่งมีชีวิตเหล่านี้เนาะเราอาจจะลืมนึกถึงเนาะเวลาเราอยู่ตามบ้านเรือนเนี่ยก็จะมีสิ่งมีชีวิตเนาะอย่างพวกแมลงสาบจิ้งจก ตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันที่อาศัยอยู่ในเมืองนะครับก็คือ
ไม่ค่อยน่าศึกษาเท่าไหร่เนาะพี่
อันนี้ไม่ค่อยน่าศึกษาเมื่อไหร่แต่ก็คือรวมอยู่ในการศึกษาของทางนิเวศวิทยาเมืองเหมือนกันนะครับแต่อันนึงที่ค่อนข้างที่น่าสนใจเลยคือ มีคำถามทางการศึกษาเนาะว่า ทำไมสิ่งมีชีวิต บางกลุ่มอาศัยอยู่ในเมืองได้บางกลุ่มไม่สามารถที่จะอาศัยอยู่ในเมืองได้ดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นอันนึงนะครับน่าสนใจมากเลยว่ากลไกอะไรที่ทำให้สิ่งมีชีวิตบางกลุ่มเท่านั้นเนี่ยมันสามารถที่จะปรับตัวและอาศัยอยู่ในเมืองได้นะครับก็จะลิงก์ถึงว่าถ้ามันยาวนานมากขึ้นมันเกิดวิวัฒนาการหรือเปล่าให้มันอาศัยอยู่ในเมืองได้ ครับ
ครับผมซึ่งอันนี้ครับก็จะเป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากๆและสำคัญอย่างมากนะครับในเรื่องของการวางแผนเมืองของเราอย่างที่อาจารย์ปันพูดว่าคนเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่ engineer สิ่งรอบๆตัวให้เราสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ดังนั้นเด็กที่เกิดขึ้นใหม่อ่ะกับเราเนี่ยอยู่ในสิ่งแวดล้อมไม่ต่างกันนะครับแล้วเราก็เป็นคนสร้างสิ่งแวดล้อมให้กับเด็กเองและในขณะเดียวกันความรู้ทางด้าน Urban Ecology ครับมันจะทำให้เราสามารถวางแผนเมืองได้อย่างเช่นถ้าเราเข้าใจเนาะว่าหนูเวลามันอยู่ในเมืองมันอยู่ยังไงศึกษาพฤติกรรมหนูเราก็จะสามารถ รับมือกับปัญหาของหนูได้หรือแมลงสาบใช่ไหมครับต่อให้มันไม่ค่อยน่าศึกษาเท่าไหร่แต่ถ้าเราเข้าใจพฤติกรรมแมลงสาบเราก็จะออกแบบเมืองให้เรากับแมลงสาบอยู่ด้วยกันได้อย่างที่เราไม่รบกวนกันอย่างเงี้ยครับนั้นเป็นศาสตร์ที่สำคัญมาก
ใช่ครับ ครับ